สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับก่อนที่เราจะไปสายวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลโลกสายสุดท้ายคือสาย G นั้นใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวคอบอลครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok ครับเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปร่วมพูดคุยข่าวสารรับฟังข้อมูลข่าวสารประกอบกับการตัดสินใจนะครับมีอัปเดตตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีกูรูหลายๆท่านมาให้ทัศนวิจารณ์กันนะครับไปรับรู้ไปรับฟังเพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจในของเรานะครับส่วนสายสุดท้ายนะครับสำหรับฟุตบอลโลกหนนี้คือสาย G นะครับเตะกันในเวลาตีสองนะครับไปที่คู่แคเมรูนกับบราซิลก่อนนะครับบราซิลนั้นสองนัดมีหกแต้มเข้ารอบแน่นอนนะครับแคเมรูนนั้นสองนัดมีหนึ่งแต้มนะครับต้องดิ้นรนเอาชนะให้ได้นะครับต้องดิ้นรนเอาชนะให้ได้แต่บางมองว่านะครับคืนนี้นะครับเหมือนกับหลายๆทีมที่เข้ารอบไปแล้วบราซิลนะครับคงต้องปล่อยตัวสำรองลงมาเล่นนะครับคงต้องปล่อยตัวสำรองลงมาเล่นบ้างแต่บอกว่าตัวสำรองของบราซิลนั้นนะครับตัวสำรองของบราซิลนั้นสามารถเป็นตัวจริงของทีมชาติอื่นได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้บราซิลในราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับหรือหนึ่งช่วงตัวกว่าๆนั้นนะครับไม่มีปัญหานะครับบางมองว่าไม่มีปัญหาแคเมรูนนั้นนะครับแคเมรูนนั้นคงจะยากที่จะมาต่อกรกับบราซิลนะครับยังไม่มีทีมไหนที่สามารถนะครับสร้างสถิติในรอบแรกนั้นชนะสามนัดได้นะครับบางมองว่าน่าจะมีทีมบราซิลนะครับที่จะสร้างสถิติเอาชนะสามนัดรวดในรอบแรกได้เพราะฉะนั้นบางมองไปที่บราซิลส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการแย่งชิงกันเข้ารอบระหว่างเซอร์เบียกับทีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับเซอร์เบียกับทีมสวิตเซอร์แลนด์เซอร์เบียนั้นเข้ารอบฟุตบอลโลกมาไม่เคยนะครับไม่เคยผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เลยนะครับตกรอบแบ่งกลุ่มตลอดนะครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งฟอร์มการเล่นกับทีมชาติบราซิลนั้นเล่นดีมากนะครับบางบอกว่าเล่นดีมากสามารถต่อกรกับบราซิลได้เลยนะครับแต่มาพลาดแค่เสี้ยววินาทีนะครับโอ้โหลูกยิงของคาเซมิโร่นั้นเหลือเกินนะครับบางมองว่าเรทราคาเปิดมาเสมอที่เซอร์เบียตอนนี้นะครับบางมองว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นนะครับสามารถที่จะเอาชนะเซอร์เบียได้นะครับสามารถที่จะเอาชนะเซอร์เบียได้นะครับเพราะฉะนั้นเรทเปิดมาไม่แพงนะครับแต่ว่าเป็นเรทณปัจจุบันนะครับยังต้องรอการเอ่อยังต้องรอราคาก่อนแข่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตอนนี้วิเคราะห์ตอนนี้วิจารณ์ตอนนี้บางมองว่านะครับสวิตเซอร์แลนด์นั้นสามารถที่จะเอาชนะเซอร์เบียได้นะครับหรืออย่างน้อยเสมอสวิตเซอร์แลนด์ก็เข้ารอบแล้วนะครับเพราะว่ามีสามแต้มนะครับเสมอก็เข้ารอบนะครับแล้วอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับบางมองว่าบราซิลคงเอาชนะแคเมรูนได้เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับบางชี้ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับผมสวัสดีครับ